ของแท้แน่นอนทองจากแผ่นดินจีนมีครบหมดทุกอย่างแล้วแต่จะเลือกซื้อแต่เราซื้อไหมซื้อแต่ต้องแอบไว้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่เดี๋ยวแม่มาซื้อตาม
ไม่กลัวรถพังก็ชนมาเลย
มึงเขายังเดินจูงมืออยู่มึงเคยจูงมือกูบ้างป้ายี่สิบปีแล้วเนี่ยสีเงินมีไหมน้องบอกอยู่บนนู้นค่ะถามหยิบให้พี่หน่อยได้ไหมคะลืมไปไหมคะตัวเท่าราวนม
<laughs> ก็แค่หยิบของบนนั้นเองทำไมไม่ค้าหยิบให้ไม่ได้ล่ะ
แล้วมึงดูแม่ค้าก่อน <laughs> ดูกูบอกเอาราวบนสุด ปีนไม่ถึงตัวใหญ่เท่านมกู
โอ้โหสวยมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ตัวจริงอ่ะดีใจมากเลย
โอ้ขอบคุณมากค่ะหาหมอบ่อยค่ะคะ
อืม
เมื่อวานน่ะกำลังพูดถึงอยู่เลยจริง
เหรอคะพี่คะหนูยังอยู่กรุงเทพค่ะหนูยังไม่ได้หนีออกตะเข็บชายแดนค่ะ
ๆไม่
อ้าวถ่ายตั้งนานเพิ่งเห็น
แล้วเขาจะแจ้งความกูจับไหมอ่ะบอกว่าถ่ายได้ถ่ายได้เนี่ยทุกคนคะเป็นพยานให้ MadamPam ด้วยนะคะว่าเขาจะไม่แจ้งจับ MadamPam นะ
อ่ะ
กูเสียวแล้ว ค่ะ
ถ่ายรูปด้วยหน่อยค่ะ
ได้ค่ะมายืนเฝ้าอยู่ตั้งนานกูคิดว่าจะมายักยอกทรัพย์ <laughs> ร้านนี้คึกคักเป็นพิเศษ
อ๋อเพราะของดี
ไม่มาขอกูถ่ายรูป <laughs> ช่วยรีวิวใบไม้ไหวหน่อยค่ะอันละหกสิบบาทนะคะถ้าใครสะดวกซื้อ
อ่า
Shopee ก็ไป เออ อยากซื้อที่ไหนก็ซื้อค่ะตามสบายนะคะจบค่ะจะซื้อไปติดผมแม่ฉันบอกว่าข้างในถูกกว่าแม่ค้าบอกว่าก็กูได้มาราคาส่งเท่านี้จะเอาไหม
<laughs> เออก็ถูกของแม่ค้า แต่เธอมีทางเลือกนะ
ไม่ เลือกว่า
เห็นป้ายได้ไหมขโมยจับได้ปรับสิบเท่าจับไม่ได้ก็เอาไปเลย
งั้นขโมยดีกว่าค่ะ อันนี้เราซื้อไปติดผมแม่เจ้าสาวนะคะ
อืม
ถ้าเกิดแม่คนไหนให้ติปเราก็จะติดอันนี้
แล้วถ้าไม่ให้อ่ะ
ก็ติดอันถูกไปค่ะ
<laughs> เออ แล้วจะได้ซื้อของไว้ในวันเนี้ย
กูก็งงอยู่เนี่ยถ่ายรูปกูไม่จบไม่สิ้นไม่เสร็จสักที เออเพชรเยอะมากเลยค่ะเพชรแยะเพชรเยอะเต็มไปหมดไม่รู้จะซื้ออะไรดี
ก็ไม่ต้องซื้อสิจ๊ะ
อ้าวกลับบ้าน
นี่คือการแอบถ่ายหลังการแอบถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ
เมื่อตะกี้กูถามว่ามีสีขาวไหมคะกระเทยมาเหมาไปหมดแล้วค่ะแม่ถามเอาแล้วไม่เก็บไว้ขายให้กูหน่อยเหรออ๋อขายไม่ได้ค่ะเพราะอะไรคะ MadamPam ตื่นสายค่ะกระเทยก็มากันตั้งแต่ตีห้าค่ะ
ก็ไม่ได้ง่ายนะ
ขอบคุณค่ะ
หนูจะเจอไม่ใช่ง่ายนะเนี่ยบุญของหนูนะเนี่ยวันนี้วันนี้ถูกหวยเดี๋ยวจะโทรหามาดามเลย
เนี่ย บุญของแม่แต่เจ้าของร้านไม่แถมให้หนูเลยอีเมียเจ้าของร้านก็ไม่เชียร์ซื้อไปหกพันกว่าบาทไม่แถมอะไรให้กูเลยสรุปแถมถุงใบหนึ่งลดให้กูสิบบาท เฮียใจร้ายมากถ้าว่างก็ไม่ต้องมา <laughs> อยากมาก็มาไม่มาก็ไม่เป็นไรมีดีอย่างเดียวค่ะแอร์เย็นจบ <laughs> แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
อ่ะ